คลิปในวันนี้เป็นคลิปสั้นๆ เกี่ยวกับรายละเอียดอัปเดต และข้อมูลที่เข้ามาใหม่เกี่ยวกับ Anime Vanguards ในสิ่งที่บางทีเนี่ยคุณอาจจะไม่รู้นะครับผม อยากเติม game pass อยากได้ Robux นี่เลย Fz SHOP มีบริการเติม Robux แบบกลุ่ม ระบบ gift game pass ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Anime Adventure Blue Lock Rival Anime Vanguards พร้อมทั้งบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ อีกมากมาย ลองเลือกใช้บริการได้เลยที่ Fz SHOP ลิงก์อยู่ข้างใต้ description นะครับ สนูดฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน Anime Vanguards กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็จะมีโค้ดใหม่มาให้นะ บางทีเนี่ยทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าเป็นโค้ดอะไร เป็นโค้ดใหม่นะครับที่ตัว trailer ล่าสุดเนี่ย The System ของ Anime Vanguard นะครับ ได้ติด Trending YouTube อีกครั้งนะครับ เขาก็เลยแจกโค้ดเป็นเพิ่มเติมนะสำหรับคนที่ไม่รู้นะ มันคือโค้ด วาย ที สองร้อย เค แล้วกดเนี่ยคุณก็จะได้โค้ดไปเลยเนาะอืมกรอกตามผมได้เลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือระบบ Mailbox ที่เข้ามานะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ ล่าสุดเนี่ยหลายๆคนอาจจะเพิ่งกด Mailbox ไปครั้งเดียวนะ ไม่ได้กดเข้ามาเช็คเพิ่ม Mailbox เนี่ยจะบอกประกาศหมดเลยว่าจะมีการ shutdown เออจะมีการ shutdown การแก้นู่นแก้นี่นะครับ หรือว่าเป็น bug fix เกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ย คือคุณสามารถอ่าน bug ผ่านตัวเกมได้ อันนี้เป็นอะไรที่ว้าวมากๆ คือผมเนี่ยเรียกได้ว่า เอ้ย อันนี้ดีมากเลยครับ แล้วก็จะมีการบอกด้วยนะ คือ attachment เนี่ยเห็นปะคือเขาจะใส่ sneak peek มาด้วยครับ Odyssey นะ Odyssey นี่จะเป็น patch ใหม่ใน patch หน้านะครับ ก็คือ patch ที่ ห้า นั่นเองนะ มันเพิ่งอัปเดตกันเข้ามาเอง แล้วเขาก็จะใส่ patch ต่อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะ ผมก็เลยแบบ เอ้ย แต่เขาใส่เป็นตัว sneak ให้ดูเล็กๆน้อยๆนะ น่าจะบอกอยู่ในข้อความตัวนี้นะครับว่ามีการแก้อะไรบ้าง หรือเป็นแก้ skill นะ น่าจะแก้ skill เกี่ยวกับซงจินวูหลักๆ เลยนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถเสกเบรุนู่นนี่นั่นมาได้ด้วย ก็จะบอกแล้วก็เป็นแก้ วี เอฟ เอ็กซ์ ของซงจินวูอีกริสนะครับผม อ่ารายละเอียดก็ลองไปอ่านดู แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยที่เขาส่งเมลมาเนี่ยมีการแก้นู่นแก้นี่ให้อะเขาจะแจกเพชรตลอดนะ อ่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ผมเพิ่งเคยเห็นอะไรอย่างนี้ใน Anime Vanguard ซึ่ง Quality of Life มันดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆครับ แล้วก็ shutdown code นะล่าสุดมีการปรับเปลี่ยนของเซิร์ฟเวอร์เขาก็เลยโอเค ก็เป็นการ shutdown code ก็แก้ให้แล้วก็รับเพจไปแล้วก็ลองอ่านดูนะครับ เดี๋ยวจะส่งมาอย่างนี้เรื่อยๆ แล้วถ้ามันเมลมันเต็มเมื่อไหร่เนี่ยหรือว่ายังไม่ได้ขึ้นไม่ได้อ่านอะไรก็สามารถลบเมลที่ไม่จำเป็นออกได้นะครับผม แต่นี้คือทำให้เรารู้อย่างหนึ่งนะว่า Sneak Peek เนี่ย patch หน้าเนี่ย patch ที่ห้าเนี่ยอ่า map ของ Odyssey จะมีเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วล่าสุดมีเพิ่ม dungeon มา ต่อไปก็เป็น Odyssey อีกเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Odyssey คืออะไรนะครับ แล้วก็อันนี้ประกาศสำคัญเลยนะครับ เป็นรายละเอียดที่ จะไปแล้วใน patch หน้า อ่านี้ผมว่าหลายๆคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นหรือว่าคนที่เล่นอยู่เนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องนี้แต่เป็นสิ่งสำคัญมากๆครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละจุดเลย ก่อนอันแรกเลยครับ bundle ทั้งหมดนะ ที่มันเป็น bundle อันนี้ครับ patch หน้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟิร์นหรือมังกรเนี่ย ถ้าทุกคนกำลังคิดอยู่ว่าจะไม่ซื้อนู่นนี่นั่นเนี่ย อันนี้ไปแน่นอน เขาบอกเขาจะเอาแค่ limited offer ตัวเนี้ยมาใส่แค่แค่อะไร แค่ใน patch สี่จุดห้า นี้เท่านั้นนะครับ ขึ้นเป็น patch ห้าเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใน game pass ร้านค้าเนี่ย หายหมดนะครับ อ่า นี่อันแรกนะ ต่อไปนะครับ Battle Pass นะ ใครยังไม่ซื้อหรือใครยังอยากได้พวกอ่าใช้นงใช้นี่อะไรก็ตามแต่ หรือใครยังไม่เก็บเนี่ยรีบเก็บนะครับ หรือว่าใครตัดสินใจที่จะซื้อ pass หรือไม่ซื้อดีก็รีบซื้อครับใน patch นี้ว่า patch หน้าจะไปแล้ว ต่อมานะครับ Love Shop นี่ตรงนี้เลยนะครับ Love Shop กับน้องตัวนี้เนาะใครยังไม่เล่นยังไม่แลกตัวละคร ยังไม่หากาเซล ยังไม่แลก aura share หรือว่าแลกทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่เนี้ยจะไปแล้วนะครับ ทั้งหมดเลย ทั้งหมดกำลังจะไปแล้วนะครับสำหรับ Love Shop อีเวนต์วาเลนไทน์นะ มันอยู่มาหนึ่ง patch แล้วเขาก็เลยจะเอาออกเลยนะครับ อ่ะแล้วก็ต่อมาครับกาเซลใช่กาเซลไป สุดท้ายครับตัวละครอีกหนึ่งตัวเลยที่หลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะลืมไปแล้วว่ามันยังหาได้อยู่และคิดว่ามันหาได้เรื่อยปัจจุบันมันจะไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเจ้ากิลกาเมสนั่นเองกิลกาเมสเนี่ยกำลังจะไปแล้วนะทุกคนอ่าตัวละครตัวนี้เลยใครยังอยากได้ shiny กิลกาเมสอยู่ก็หาเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเนาะแต่สำหรับคนที่โอเคไม่ไม่ได้ shiny ก็ไม่เป็นไรเหมือนผมก็ปล่อยผ่านไปได้เลย แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีเนี่ยหามานะครับเป็นตัวละครอีกตัวนึงที่เป็น Exclusive นะครับผม ต่อมานะครับเป็นสิ่งสุดท้ายแล้วแล้วสิ่งที่ผมไม่คาดคิดเลยนะครับ ผมงงมากว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงก็คือน้องอิสตาครับน้องอิสตาคือตัวไหนตัวนี้ครับ ตัวนี้จะออกไปจากเกมและไม่สามารถหาได้แล้วนะ เอางงเลยไอ้ตัวนี้เป็นตัวตู้นะครับ แต่เขาบอกว่าตัวละครตัวนี้จะกลายเป็น limited นะ เห็นไหมมันขึ้นว่า limited นะ คือตัวอื่นเนี่ยเวลาที่มันขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ขึ้นมาด้านขวานะครับว่า limit ตรง limited อะไรอย่างนี้ แต่น้องอิสตาเนี่ยจะเป็น limited นะครับ ถ้าใน patch นี้ขึ้นตู้แล้วใครยังไม่หาใครยังไม่ทำดาว หรือว่าใครยังไม่สนใจตัวน้องเนี่ย บอกได้เลยนะครับว่าน้องจะไปเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็ถามว่าไปยังไงในตู้ summon เนี่ยตัวน้องก็จะออกไปเลยนะอ่ะก็คือลองดูครับนี่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ กลายเป็นว่าน้องกลับกลายเป็นตัวละครที่ทางเกมเนี่ยให้เป็นตัว limited เฉยเลยครับ ก็เรียกได้ว่า <laughs> งงๆกันเลยนะ ใครที่ยังไม่หาถามว่าตัวน้องเก่งไหมผมว่าบอกเลยนะว่าเก่งมากๆนะครับ skill กง skill กดอะไรเงี้ยเป็นอีกตัวหนึ่งเลย อาจจะไม่ได้เก่งกับพวกตัว meta อะไรหลังๆนี่แหละแต่เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว buff เฉพาะของซีรีส์ Fate เลย ใครที่ยังไม่มีเนี่ยควรจะหาไว้ติด ไอ ดี แน่นอนครับอ่าจะมีประมาณนี้เลยสำหรับรายละเอียดในคลิปคลิปนี้เนาะก็ถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไร หรือทำความเข้าใจไม่รู้เกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันข้างล่างได้ วันนี้ก็ จะประมาณนี้เลยนะครับกับรายละเอียดที่ผมนำมาแจ้งสำหรับ patch patch นี้เล่นกันยาวๆว่า patch patch นี้แต่ patch patch นี้เนี่ยทาง dev เขาออกมาเตือนเป็นที่เรียบร้อยนะเขาบอกว่าสำหรับ dungeon ไม่ต้องรีบเขาเขาบอกว่า เนี่ยไอหมวดใหม่ dungeon อ่ะคือเขาแค่ค่อยๆให้เล่นไปเรื่อยๆนะครับนี่เก้าอี้ไอเซนนะใครอยากได้ก็ต้องรีบหานะครับเนี่ยเขาไม่ได้ ให้รีบเล่นขนาดนั้นเพราะว่าสำหรับหลายๆคนเนี่ยเหมือนผมเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้เล่นพวก Portal Love นู่นนี่นั่นนะครับเขาก็เลยบอกว่าอันเนี้ยต้องรีบแล้วนะเดี๋ยวจะไปส่วนอันนั้นอ่ะยังไม่ต้องรีบ ก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันอัปเดตกันประมาณนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย